คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์มีสูตรเก่าแล้วใหม่ครับ มาฝากกันนะครับ สูตรนี้เข้ามาในงวดที่ผ่านมาครับ วิ่งบนวิ่งบนนะ ไอ้ที่สิบหกกุมภาพันธ์แผ่นเดิมแผ่นเดิมแผ่นเดิมย้ำแผ่นเดิมสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการออกออกมาแล้วใช่ไหมครับสี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม นะเราวิ่งบน เพราะฉะนั้นเราคำนวณได้เลขอะไรครับเลขศูนย์ออกหกศูนย์สาม ศูนย์เข้าไหมครับเข้าตำแหน่งสิบบนถูกต้องครับสูตรนี้ เดี๋ยววันนี้จะคำนวณสูตรนี้ต่อเนื่องในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ เอาละครับ สูตรนี้เนี่ยมันหนึ่งดาวแล้วนะก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะได้เป็นสองดาวหมายถึงอยู่กับช่องเรามาสองงวด สถิติจากหกก็เป็นเจ็ดงวดในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมโอเคนะครับคำนวณกันอย่างไรมาดูสูตรเดิมกันใช้หลักแสนบวกหลักร้อย บวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สอง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหลักร้อยครับ สามหลักบวกกันและไปบวกสองคงที่ งวดที่ผ่านมาครับใช้ผลการออกหนึ่งกุมภาพันธ์เฟ้นหาวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เก้าบวกสามเป็นสิบสองบวกหกเป็นสิบแปดเดินหน้าสองเป็นยี่สิบ เอาแค่หลักหน่วยหลักเดียวครับยี่สิบหลักหน่วยก็คือเลขศูนย์ ออกอะไรครับสี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม ศูนย์เข้าตำแหน่งสิบบนถูกต้องครับสูตรนี้ สูตรนี้สถิติหกงวดครับเดี๋ยวจะให้ดูสถิติกันแผ่นเดิม หลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ สถิติครับเราจะเริ่มจากหนึ่งพฤศจิกายนสำหรับท่านที่ไม่ได้ชมงวดที่ผ่านมา โอเคนะครับหลักแสนเลขห้าหลักร้อยเลขสี่ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ ห้าบวกสี่บวกศูนย์ได้เก้าเดินหน้าสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งออกหกหกหนึ่งหนึ่งเข้าหน่วยบนนี่ครับ ต่อไปครับสถิติมันก็เก้าออกเก้าเก้าสี่เข้าสิบร้อยบน เลขศูนย์ออกสามศูนย์สาม ศูนย์เข้าสิบบนศูนย์ออกบ่อยครับกับเก้า สองออกหกสองแปด สองเข้าสิบบนครับเก้าเข้าสามเก้าห้า สิบบนครับสิบบนดีจังเลยนะครับเลขศูนย์กับเลขเก้าปล่อยครับ อันนี้ก็เป็นเลขสามออกสามศูนย์เจ็ดเนี่ยศูนย์อีกแล้วครับหลักสิบเนี่ย สามเข้าตำแหน่งร้อยบนหนึ่งกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นก็จะขึ้นเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่นั้นนะครับ ก็จะเป็นแผ่นนี้แผ่นที่เราคุยกันเมื่อตอนต้นคลิปนะครับสิบหกกุมภาพันธ์ครับคำนวณได้เลขศูนย์ออกหกศูนย์สาม ศูนย์เข้าสิบบน หนึ่งดาวต่อไปสองดาวสถิติหกงวดต่อไปเจ็ดงวด นี่ครับ เขียนมาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งมีนาคมที่จะถึงครับสองดาวอยู่กับเรามาสองงวดสถิติโดยรวมเจ็ดงวด วิ่งบนสู่ต่อเนื่องครับหลักแสนเลขสี่บวกหลักร้อยเลขหกบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขแปด ผลรวมคือสิบแปดครับเดินหน้าสองเป็นยี่สิบเหมือนเดิมครับได้เลขศูนย์อีกแล้วครับเลขศูนย์จะมาอีกไหมเพราะชุดเลขบนนี้เลขศูนย์ออกบ่อยครับ โอเคก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับเลขวิ่งบนครบเกือบหมดแล้วนะครับวิ่งบนวิ่งล่าง พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย